ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมากับ VG Card Shop กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ ช่วง Free Fight ไม่ใช่ Free Fight ดิเป็น Test Fight นะครับกับ VGT VCD01 กับ
02
02 นะครับ ซึ่งเป็นรอยัลไคโรรีวิวไปแล้ว ใครอยากซื้อก็ไปดูใต้ลิงก์นะครับ หาซื้อได้ที่
วีจีครับ
เว็บไซต์ VG Card Shop นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่าว่าแค่ CD กล่องเดียวเนี่ย มันจะเก่งขนาดไหนครับมา
แกะโชว์เลย
อยู่กับคุณนามิดะนะครับ มีน้องหลามถามหลายคนว่าพี่เอแคปิตอลมาทำกับ VG แล้วอ๋อพวกเรามา collab กันครับผม
เรือ งอเตอะเลย
ใช่แล้ว ก็อันนี้ในกล่องนะมันก็จะมี กิฟต์ให้ทั้งสองแบบแต่ว่าเลือกไปแบบหนึ่งจะใช้คุณจะใช้อะไรครับ คุณจะใช้อะไร คุณจะใช้อะไรครับ
<laughs> ฟอร์สวัน
จะใช้มาวันคอทู
ฟอร์สวัน
เฮ้ย ลองเลือกอันใดอันหนึ่งนะ
โอ้ยยา
ขอดู deck นิดนึงนะครับใครที่อยากดูแบบละเอียดนะครับ ว่าความสามารถอะไรยังไงนะ แนะนำให้ไปดูในช่อง VG นะ มีรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับ
เลย
ไปดูกันได้ เฮ้ย
เฮ้ยเลยนี่ตัวไรนี่เรือ
โอเคอ่ะเล่นเป็น force one แล้วกันนะครับนะสำหรับเริ่มอย่างนี้อ่ะตัวเริ่มเราทำการ DCI ก่อนนะครับ เริ่มมา DCI ก็คือการ
ใช่แล้ว แต่
แตกแยกกองการ์ดนะ แยกการ์ดนะครับนะให้เรียบร้อยนะ ตัวการ์ดก็เป็นคุณภาพก็ CD เนาะ
บางเตอร์
บางครับ แต่เราก็จะใส่ sleeve กันหลายชั้นนะครับ เพราะกด sleeve ค่อนข้างยุ่งยากนะฮะ
ไอ standard ใช่ไหม
ใช่ ยิ่งโดยเฉพาะการ์ดเล็กกว่านี้หลายชั้นเลย
เออมัน standard มันได้ซ้อนต้อง 3-4 ชั้น
<laughs> แต่เขาอนุญาตให้การ์ดที่คลุมอันนี้เป็นอะไรก็ได้นะไม่ติดบูชิก็ได้
เอาใช่เหรออุ้ย
แต่ว่าซองนอกสุดต้องเป็นบูชิ อย่างเช่นบางคนอาจจะอยากใช้อันต้าปูชอบอันต้าปู
อ๋อซ้อนนะ
มันแข็งๆไง
เออ
แล้วก็ใส่ size B ก็คือ sleeve size buddy อ่ะอีกหนึ่งชั้นมันก็จะได้ เป๊ะๆพอดี แต่ถ้าอยากใส่ sleeve size van พอดีก็โอเคครับผมหนึ่งกล่องก็50ใบนะ มี gift 2มีฟอยล์ให้1ใบนะครับ
ฟอยหน้ากล่อง
เป็นฟอยล์หน้ากล่องนะครับ โอเค
ดูไม่รู้เลยเนี่ยฟอยอยู่ไหนเนี่ยไม่รู้เลย
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ คุณต้องไม่รู้สับมา ลองดู อันนี้ก็เป็น format ภาค V นะครับ V Standard นะ ดูสิว่าจะเป็นยังไง เล่นเกมเดียวนะครับนะ ฮึบฮึบ5ใบครับผม ชิใครเริ่มก่อน
ผมอะ
โอเค
คนชนะเริ่มก่อน
เปลี่ยนก่อนได้ เปลี่ยนมือก่อน
เรืออะไรนี่
โอ้ my god เปลี่ยน 4ใบ
โห ไม่รู้จักปี
อุ้ย เปลี่ยน4ใบ
ครับ
โอเคมา หลังจากที่เกรด เขาเรียกไงดูมือเรียบร้อยแล้วนะ เกรดครบแล้ว ใครไม่อยากรู้วิธีเล่นนะ ก็ไปดูได้มีสอนอยู่แล้วนะครับ
วาดาชิโนเทิร์นโซโล่
เชิญ
ไลท์สกิลตัวเริ่มจั่วผ่าน
เฮ้ยทำไมตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่แล้วมันตัวอะไรก็ไม่รู้ถ้าอยู่ในนี้จบตีแวนถ้าในเทิร์นนี้มีเรียกับ คู่แข่งถูกรีไทายบวกหมื่นอุ้ยเก่งยังอ่ะแวนเลียด้วย
ใช่ อ่ะ เข้า turn draw ไรโดเป็น PG จั่วจากตัวเริ่ม
ไม่มีเทคเมื่อลงจั่วด้วย PG เก่านะ
นี่เท่าไหร่
โอ้7,000เองอ่ะ เท่ากัน
ว่า เอาเฮ
อุ้ย
ลงสนามครับโซบาร์1จัว1ทิ้งการ์ดบนมือของคุณ1ใบ
ที่จะมีเทคลงการ์ดด้วยเก่ง
โอเค ใช่ลงการ์ดก็ได้นะ
ไม่เคยเห็น
จะตี
เข้ามาปล่อยแดมเช็คกลัว
ไป อ่าฮะ ตี
ปล่อยเอ้ย ลืมได้เช็คก่อน
คีติคอ ขึ้น3หวานเดิน
โอ้ อุ้ยเขาแห่เราวันนี้ยอมไม่ได้เหรอ
เราเห็น
ไอ้ตัวนี้ทำอะไรได้อะ
เรารู้ว่าเขาจะยิง ต้องให้เขาได้โชว์หน่อย
มีวิทักอะไรไม่รู้ไม่รู้จักไร
คุณต้องอ่านชื่อเบียวๆหน่อยอ่ะรู้จักปะ
อะไรอ่ะจู่โจมต่อเนื่องเซนเตอร์แลนด์
นั่นแหละ
เบร
อ๋อเขาเล่นกับตัวเกรดหนึ่งเมื่อก่อน
เซนเตอร์แลนด์ ใช่เหรอเนี่ยสกิลบอกต้องมีเกียรติหนึ่งมีตัวไหนวะ
ไอเกรดหนึ่งตัวที่คล้ายๆเหมือนกันอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะ
เบร ลง
เฮ้ยเฮ้ยเขาแฮว่ะ
ลง ไอ้ทำอะไรได้ว่าโยมตีมันกาโซบาสบอก5,000จนจบการต่อสู้จากนั้นเขาบาสบวก15,000แทนอุ้ยเก่งยัง
เฮ้ยเก่งอ่ะ
10,000แวนไปก่อนตะ
เหมือนแม่เลยอ่ะ
ใช่เหรอ
อากาศการ
อุ้ย10,000แวนไปก่อนตะ
ไม่ป้องกัน
ได้เช็คอุ้ยบอด
เช็คเกรดหนึ่ง
ตีแวนเทคมาตีโซบาส
รีบจะยังวะ
เขาบาสบวกอีก15,000 25
ไม่กัน เช็คอ้าวดอทิกเกอร์
เบอร์
เข้าเธอสแตนแอนด์ดรอ
เย่เร็ว
เฮ้ย การติด
ไลโดหัวหัวฮูชิ
ยงลุกขึ้นมา ร่างอวตารของฉัน ไร
อุ้ย
ลอสเบลด
บาซาเบรโด ไอ้
เลยแล้ว
เงี้ยมัน
เอาละ กันเท่าไหร่กันวะ70,000เลยเหรอเยอะจัง
10,000ใช่เร็ว เพราะฉันคือการฮีโร่ยังไงล่ะ
เอาลงคนนี้
เฮ้ยเอาเกรด2จากดรอปกับกอง
ใช่แล้วเมื่อลงสนามครับเอาการ์ดเกรด2จากดอกกับกองครับได้กองแล้วตัวนี้บวกอีก10,000
แล้วมี แล้วสับ เฮ้ย เก่งยังอ่ะ
ได้ ลงคนนี้ครับเมื่อลงสนามถ้าในแถวตั้งตัวเองมียูนิตใบอื่นอยู่
โอ้
ทำการ soul charge 1
ถ้าเป็นทิกเกอร์ก็
ถ้าเป็น trigger
โอ้ยบวกหมื่นโอ้ยเล่นนั้นแรงยังอ่ะ
บวกอีก 10,000
เงี้ย
นี่ไงเอาไป boost
เย่แล้วเขาจะแห่2ขีเวน
ตอนนี้บัสเบตมี4ใบก็จะได้บวกอีก1 critical จริงๆควรอันนี้ boost นี้เนาะแต่ช่างมันเถอะ ไปเลยครับบอสเบต15,000
อินเตอร์เซปโต
เท่าไหร่แล้วนั่น
อินเตอร์เซปหมื่นขอทิกดิ
ทิกเดียว
ใช่แล้ว
ได้เลยวัดให้1ได้
เย่แล้ว
จบเกม
เบ้อไอโดนสองที
<laughs> draw ได้ draw trigger draw 1ใบ
ส่งผลให้แวนสินะ
ใช่แล้ว
ลาบอด
แกมันบอด
จีด
แกนะมันบอดไอ้ค่ายนี่โคตรแรง
เฮ้ยจะตายก่อนด้วยนะ
จะตายแต่เกรด2 <laughs> เดี๋ยวเอ้ย PG โอเค
พลังอะไรแรงมากอะ เปิดเวกาโด
เดี๋ยวจะบวกให้คนดูฟังนะครับอ่ะบวกก่อน18เนาะคนนี้บวกคนละหมื่นอ่ะ18 28 38 ผ่าน
เบรอเนี่ยพีจี
turn
เป็นเอ็นดีไม่เข้าสแตน
เฮ้ย
โรวัตาชิโนตื่นไหลเซอร์แวนกาโด
เฮ้ย
ดราโกนิกโอเวอร์โลดิฟอร์ดวัน
เฮ้ย
ไม่เหลืออะไรเลย
อ๋อเหลือมือใบเดียวเหรอ
มือนี้โจมตีมันก็เบลอไม่มีเทคบูทด้วย แย่จัง
เนี่ยบุต
ถ้าเรืออากาศของคุณมีมากกว่าจบเลิก
ได้แล้ว
โซบาร์แวนบวกหมื่น
เฮ้ย
33,000แวนการ์ด
ฮิตมีเทคใช่ไหม
ใช่แล้ว
งั้นก็ให้เทคเข้ามา
หุยทวินไรเฟิร์สเช็คดรอออกข้างจั่วหนึ่งเซคันเช็คเบอร์
Damage check ได้แล้ว draw พาวเวน
สกิลทำงานเขาตะบาทิ้งมือหยิบแล้ว ทิ้งมือสองใบหนึ่ง สอง
เฮ้ย
จงลุกขึ้นมาอีกครั้ง
เฮ้ย
ดราก้อนิกโอโลจุย
เข้ามา
ลบหนึ่งได้
โอเค
33,000แวนหนึ่งฮิตไรเช็คคิพลัง
ไม่ป้องกัน เฮ้ย Damage check โดน2 critical
เรือ คู่ข้างดูอยู่ไร
คนนี้ยืน20,000
20,000เลย18 28 38แวน
น้องจะ 20,000การ์ดหมื่นกับ
38
เสร็จไปเลย เอ้ยเข้าพอดีอันนี้2
เออ
15,000 15,000
เดี๋ยวจะมันเป็น20,000ใช่ไหม35อีก 5,000 มิด
35 เนี่ยพอดีมิด
โอ้จีเจ็ดตาเด่น
ผ่านเนินเฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันเข้า turn draw อะไร
เย่แล้ว
เป็นตัวกระจอก
เฮ้ยตัวนี้มัน
มันไม่มีตัวเกรด 3อื่นแล้วได้ฟอร์สด้วยนะ
ฟอร์ด
โอเคฟอร์สยัดนี่เลยชิง
อุ้ย เขามังกรแห่หน้าวะ
ลงมา โอ้ยลง เอาละ ลงคนนี้เลย
ทำอะไรได้
คนนี้บอกเมื่อโจมตีนำการ์ดบนมือของไปเข้าสู่ สู่ soul อยู่ในนี้ได้รับอีก 10,000มันจบการต่อสู้
มันน่าจะให้โซเซฟมานะแม่ยัดโซ
ใช่ใช่เอาไปเล่นกับ soul save สนุกเลย
เนี่ยโซเซฟตัวเล่นโซเซฟไอ้นี่ก็โซเซฟไหม
เมื่อลงสนามครับผม soul blast 1ใบ จั่วการ์ด1แล้วทิ้งมือ1เดี๋ยว
ชุย
โอ้ my god
จะแพ้แล้วเหรอนี่มาเลย
ทิ้งมือ 1 โอเค ตีข้างก่อน14
14ข้างด้วย ปล่อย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 
โอเค ตี vanguard <laughs> skill
28เทคเลีย
ไม่อ่ะจบ เลิก
28อันนี้28หนึ่งได้
วัดได้เดียว
วัดได้แล้ว
ได้เลย ได้ trigger check
เฮ้ย
first check เกรด3
เซกันเจ๊กเอ้
เจ้ย
ยเหลือใบเดียว
ตี skill เมื่ออยู่ในโจมตีสามารถนำการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่
21
soul นำไป
21บวกหมื่น
บวกอีก10,000เป็น23กับอีก8 31
ดาเมจเจ๊ก ระเบิด
เรียบร้อย โอเค
อะไรวะ
โดนอาจจะคังเอโดนไปตอนแรกอะนะ ที่แรงๆ ใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับ
อะไรวะเนี่ย
แข่งกันสนุกสนุกนะ เพราะว่า deck มันก็ trigger ให้มาครบนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ อันนี้
ไม่มีดอพีจี
จริงๆ มันไปเสริม The Gate ได้นะ ด้วยความที่มันบางคนเขาไม่ใช้ Waterfall ใช่ไหม
เสริมเกียร์เลยแล้วก็ใส่นั่นดอพีจี
ไอ้นี่ก็เสริมอันเฟดอะไรได้นะ แล้วแต่คนจะเล่นนะครับประมาณ
เพื่อนผมเอาไปเสริม <laughs> เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่คือมันประหยัดนะ แล้วมันมีพวก My Turn อยู่ด้วยนะรอยัลนี่
ใช่เห
My Turn เยอะเลย
ลือแค่นี้นี่เหลือแค่ดอพีจีนี่
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe VG Card Shop แล้วก็ A Capital ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีคร
บ๊ายับายจ้า
บ
อะไรวะนี่